My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนหลอดไฟเบรกนะฮะ ท่านใดที่อยากเปลี่ยนเองก็ลองไปทำเองที่บ้านนะครับ อันนี้หลอดไฟเบรก Nissan Juke นะครับ มันจะมีน็อตตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เราถอดให้ดูนะฮะ มันจะมีหลอดไฟเบรก หลอดไฟเลี้ยว นะฮะ หลอดไฟหรี่ หลอดไฟถอย ใครอยากเปลี่ยนก็ลองไปเปลี่ยนเองได้ฮะ วิธีถอด มีน็อตสองตัวนะฮะ เนี่ยหนึ่งตัวแล้วสองตัวตรงนี้ นี่ อันนี้หลอดไฟเบรกเขาขาย นี่ฮะ เวลา เราเอาออกเนี่ย อย่าไปตีอย่างนี้ เราต้องตีขึ้นข้างบนอย่างนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวดูนะ นี่นะ ขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ ออกแล้ว นี่ หลอดไฟเบรก ปั๊บ บิดออก บิดออก เนี่ย นี่นะฮะ มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็บิดออกมาอย่างนี้ ปั๊บ บิดทวนเข็มนาฬิกา นะ ก็ดึงออกมา นี่ มันเป็นหลอด สองไส้ มีไฟเบรกกับไฟหรี่ ดึงออกได้เลย แล้วก็หลอดใหม่เสียบ ดูวัดดูอะไรให้มันเท่ากัน เสียบเข้าไปครับ นี่ เราใส่ก็ใส่ ให้เข้าล็อก แล้วก็หมุนไป ตามเข็มนาฬิกา นี่ก็หมุน ตึ๊ก แค่นี้ฮะ นี่เดือย เห็นมันเดือยไหม เนี่ยครับ ใส่มันเข้ารู ใส่มันเข้ารู ถ้าใครขยันหน่อยก็หาผ้าเช็ดให้เลย เนี่ย ใส่มันเข้ารูนะฮะ เล็งรูให้มันเข้า แล้วก็กดเข้าไป แค่นี้เอง จึ๊บ ใส่น็อตกลับ ง่ายๆครับ อยากเปลี่ยนหลอดไฟเบรก ไฟเลี้ยว หลอดไฟหรี่ ถอดมาเองได้ฮะ แต่รู้วิธีเอาออก ตบขึ้นข้างบนนะ โอเค ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ